สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรีนะคะพบกับเอิญที่ช่องเอิญขงเบ้งเลยวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูตัวรถเป็น Toyota Fortuner 3.0 ตัว V นะคะเป็นตัว D4D VGN Turbo นั่นเองคันนี้นะคะเป็นตัว VSC นั่นเองนะคะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะก่อนรับชมคลิปนี้นะคะเอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพามาดูตัวรถนะคะของคันนี้รอบคันกันเลยคันนี้ถือว่าสวยมากเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานมากๆเป็นรุ่นที่หลายๆคนกำลังมองหาไว้อยู่ด้วยนะคะสนใจโทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรที่หน้าจอนะคันนี้สวยเดิมมากเดี๋ยวพามาดูตัวรถของคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะตัวรถนะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะได้ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมเป็น 5 เส้นแบบนี้เลยโลโก้ของตัว Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะนี่ฝากระโปรงนะคะของคันนี้เขาจะมีตัวระบายอากาศตัวเครื่องให้ด้วยนะคะเพราะว่าความเร็วของคันนี้ถือว่าเร็วและแรงมากนะคะเครื่อง 3,000 นั่นเองนี่ ติดสติกเกอร์มาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะถัดมานะคะตัวรถคันนี้แต่งแม็กมาให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะแม็กของคันนี้เป็นแม็กรูปดาวนะคะได้ยาง Bridgestone ไปใช้งานปี 2019 นั่นเอง นี่เลยสวยกิ๊บแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ ถัดมานะคะที่เหยียบขึ้นบันไดด้านข้างของคันนี้จะเป็นสีดำนะคะก็ไม่มีร่องรอยนะคะของการเกยฟุตบาทมาเช่นเดียวกันด้านบนตัวรถมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสีของหูกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะที่จับประตูจะเป็นโครเมียมกระจกเดิมๆแบบนี้เลยนี่กระจก Toyota นะคะอยู่ครบแบบนี้เลยนะถัดมานะคะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวยางเส้นที่2นะคะที่จะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะได้ล้อแม็กมาให้แต่งมาให้เรียบร้อยรายละเอียดตัวรถถือว่าสวยจริงเดิมจริงนะคะนี่เลยใครมองหาอยู่เข้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย70นะคะเปิดทุกวันเปิดทำการตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเลยเข้ามาลองขับมาเทสขับก่อนได้เลยนะด้านหลังตัวรถนะคะมาพร้อมไฟท้ายเป็นแบบโดนัทนั่นเอง ท้ายคันนี้เป็นท้ายโดนัทนะคะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้โลโก้ Toyota อยู่ครบเครื่อง 3.0 นะคะด้านหลังตัวรถนะคะมาพร้อมไฟทับทิมคู่หลังมาให้ไฟเบรกดวงที่3นะคะก็มีมาให้เช่นเดียวกันเดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูกันเลยด้านหลังของคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับพื้นที่ด้านในที่ถือว่ากว้างๆแบบนี้เลยนะตัวเบาะเขาพับอยู่นะคะภายในคันนี้เป็นสีดำนั่นเองภายในสีดำนะคะพร้อมกับตัวโครงสร้างรายละเอียดคันนี้ให้ลูกค้าเห็นเลยนะว่า โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดไม่มีขยับเลยด้วย หัวน็อตเดิมๆสวยกิ๊บแบบนี้เลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ นี่ ด้านหลังของตัวรถนะคะ พื้นที่กว้างขวาง ถ้าเกิดจะใช้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งก็สามารถที่จะเอาเบาะนะคะลงมาได้เหมือนกันนะ มีพรมปูมาให้ด้านล่างเรียบร้อยเลยนะคะ จากเจ้าของคนเดิมนั่นเองนะคะ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้รับรองว่าใหม่กิ๊บนะคะ กว่านี้แน่นอนนะ นี่มีแอร์ด้านบนมาให้เพดานนะคะ ไม่ต้องแย่งกันเลย ปิดด้านหลังนะคะ เรามาดูฝั่งด้านนี้กันบ้าง นี่เลย เขาจะมีฝาครอบนะคะ ถังน้ำมันเป็นตัว Fortuner นะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ Fortuner นะ คันนี้เครื่อง 3,000 นะคะ ราคาดีจับต้องได้แน่นอน ด้านล่างตัวรถนะคะ ก็มาดูยางเส้นที่ 3 กันบ้าง ได้ยางนะคะ เป็นยาง Bridgestone นั่นเองนะคะ ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ กระจกตัวรถเดิมๆแบบนี้เลย นี่กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมทั้งคันเลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกเดิมๆเช่นเดียวกัน นี่เลย สวยจริง เข้ามาดูรถจริงก่อนได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 นะคะ ขงเบ้งนะคะ ติดริมถนนเลย ราคาของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ 729,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพนี้ไปใช้งานเลยนะคะ โฉมหน้าแชมป์นั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวภายในนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับภายในของคันนี้นะคะ เปิดเลย นี่ภายในตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวออปชันนะคะ ของภายในเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัย power นะคะ มัลติฟังก์ชัน ทั้งสองฝั่ง ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำนะคะ ไม่เปื่อยไม่ร้าวนะคะ ตัวเบาะสวยๆเดิมๆ เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชัน ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ใช้งานได้ปกติดีนะ ใครที่หาอยู่แนะนำ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนั่นเองนะคะ นี่เลยกุญแจ ยางปูมาให้เรียบร้อย ไม่ใช่นะคะ คันนี้มาพร้อมกับออปชันนะคะ ครบๆ เดี๋ยวลองให้ดูหน้าปัดเลย คันนี้หน้าปัดนะคะ ก่อนสตาร์ทนะ คันนี้หน้าปัดนะคะ ก่อนสตาร์ท เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูด้วยเลยดีกว่านะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ 217,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ 217,000 กิโลเมตรเท่านั้น สตาร์ทรถแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเงียบมาก คุณลูกค้าขา เสียงคือเงียบมาก แอร์ปรับออโต้ จอทัชสกรีน เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได เรามาแกะโครงสร้างดูกันดีกว่า นี่เลย โครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ ของฝั่งคนขับนะคะ เดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆรูกลมๆแบบนี้เลยนะคะ สีของตัวรถคันนี้เป็นสีเดิม ไม่มีเก็บรายละเอียดของตัวสีมา โครงสร้างของตัวรถก็เป็นโครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกัน ด้านหลังตัวรถนะคะ ลองเปิดเลยนะคะ แล้วก็แกะฮึบฮึบฮึบแกะแล้วนะคะ บอกเลยมันแน่นมากนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ด้านหลังของคนขับนะคะ ก็เดิมแบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน แกะแล้วต้องเก็บด้วย นี่เลย คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ ที่จะได้เป็นเบาะสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็วิธีการพับเบาะนะคะ ก็ยังอยู่ครบกับตัวเบาะเลย นี่ เดี๋ยวลองขึ้นมานั่งให้ดูเลยนะคะ ฮึบ ฮึบ ขึ้นมานั่งแล้ว วิสัยทัศน์นะคะ ของคนที่ชอบ Fortuner ภายในตัวรถเขาจะสูงแบบนี้เลยนะคะ ด้านในตัวรถถือว่าสูงกว้างไม่แคบเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าประมาณกำปั้นหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ หัวเรากับเพดานด้านบนนะคะ นี่ดูดีมากๆเลย ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ เปิดทุกวันนะ นี่มีแอร์หลังมาให้ด้วย ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวภายในกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะตะเข็บด้านนี้กันบ้าง ฮึบ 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 แกะไม่ออกนะคะ มันแน่นจริงๆ แต่ก็มีความพยายามนะคะ แกะให้ลูกค้าดูเลย เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าซ้ายและขวาครบแบบนี้เลยนะคะ ปิดพึบ เรามาดูด้านนี้กันบ้าง ฝั่งสุดท้ายแกะให้ดูเลยนะคะ ทั้งคันเลย ทั้ง4ฝั่งของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่ เจ็บมือหมดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นรายละเอียดนะ นี่ โครงสร้างเดิมๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆ สวยกิ๊บแบบนี้เลยนะคะ ด้านในตัวรถกว้างขวางมากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่ถือว่าครบเครื่องครบจบจริงๆ ได้ไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะคันนี้ ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขา นี่ ภายในนะคะของคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ รอบคันของตัวรถนะคะ สวยเดิมจริงนะคะ มาพร้อมกับตัวออปชันนะคะ ที่จะได้ครบเครื่องครบจบเครื่อง 3,000 เรามาดูเครื่องยนต์กัน คันนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 3.0 นั่นเองนะคะ D4D นะคะ เครื่องยนต์คันนี้ ฝาครอบเครื่องโครงสร้างนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดเลย พร้อมกับตัวเลขที่สลักตัวคานนะคะ ก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกัน นี่ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยนะ นี่ โตโยต้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ น็อตเดิมทั้งคัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดเลยนะคะ คุณลูกค้าขา โครงสร้างเดิม น็อตเดิม หัวน็อตแก้มรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบเดิมๆ เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ นี่เลย อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีเอิญพากย์เสียงเข้าไปนะคะ เนื่องจาก เอาไมค์ไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ที่จริงสตาร์ทรถอยู่แต่ลูกค้าน่าจะไม่ได้ยิน คันนี้นะคะก็มาพร้อมตัวรถนะคะ Toyota Fortuner 3.0 นะคะ D4D นะคะ ปี 2014จด15 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้น 729,000 บาทเท่านั้น เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถ0 บาทนะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารใช้งานไม่ยุ่งยากนะคะ